สวัสดีครับ
สวัส
สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี ช่างแกะนะครับ วันนี้ช่างแกะมาเจอตอนเย็นๆ วันนี้วันที่สองแล้วใช่ไหม สาม วันนี้ที่สามแล้วนะครับนะ <coughs> อ่าครับ อ่า ก็วันนี้ว่าปีใหม่แล้วครับ ไม่รู้จะเอาอะไรมา <coughs> มาขายดีนะครับครับ พอดีก่อนปีใหม่นี้ก็ขายไปเยอะเลยครับ ไม่ค่อยมีอะไรขายนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะขาดช่วงไปนะครับนะ จะขาดช่วงไป ก็เลยเอาของรักของหวงมานะครับ มา <coughs> แบ่งปัน เอฟ ซี ครับนะ เพื่อเพื่อไม่ให้ขาดตอนนะครับนะ <coughs> อันนี้ก็เป็นมีดที่อ่าผมทำขึ้นมานะครับนะ เป็นมีดระดับพรีเมียมเหมือนกันนะครับนะ ก็จะมีเนี่ยครับ อันนี้เป็นอันนี้จะเป็นมีดเนี่ยครับ เป็นมีดโบวี่นะครับ เป็นมีดโบวี่ชุด fitting ทองเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้นะ อันนี้ว่าเป็นชุดชุด fitting นะครับ รูปรูปรูปของเนี่ยนะครับนะ อ่าช้าๆเลยอ่ะรูปของพระพระรามนะครับ พระรามแผงสอนนะครับนะ พระรามแผงสอนนะครับ เป็นชุด fitting อ่าทองเหลืองงามเลยครับนะ ฝีมือระดับอาจารย์ใหญ่เลยก็ว่าว่าว่างั้นนะครับนะ เป็นงานทองเหลืองหล่อนะครับ ไม่ใช่เป็นทองเหลืองที่ว่าปั๊มออกมานะครับ เป็นงานหล่อนะครับนะ หล่อแบบพระ <laughs> นะครับ อันนี้นะ แบบหล่อแบบทีละอ่าที่ใช้หล่อด้วยมือนะครับ ไม่ใช่เครื่องจักรนะครับนะ อันนี้หนึ่งเล่มนะครับนะ ทรงทรงมันก็เป็นโบวี่นะครับนะ โบวี่เพชรพระอุมานะครับนะนะ โบวี่ของอ่าละพินไพวันนะครับ คล้ายๆนะครับนะ คล้ายๆไม่ไม่ใช่ว่าเหมือนนะครับนะ เป็นมีดละพินไพวันนะครับนะอ่าเลียนแบบมาครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้ามเขากวางนะครับนะ ด้ามเขากวางแท้นะครับ เป็นอ่าเป็นชุด fitting ทองเหลืองรูปพญาครุฑนะครับนะพญาครุฑนะครับนะอ่าอุกานังนักกันตังสลนังกันตุนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นพญาครุฑนะครับอ่าคุลุปิตะกิติปันตังมะอะอุนะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นโบวี่นะครับ เป็นโบวี่ขนาดสิบนิ้วนะครับเนี่ยนะ เป็นโบวี่เดินป่า สิบ นิ้ว signature ของช่างแกะเลยครับนะ อันนี้ก็มีกาดทองเหลืองเหมือนกันนะครับ กาดทองเหลืองเหมือนกัน อันนี้เป็นเกี่ยว เกี่ยวก็เป็น อ่า เป็นรูปพญาครุฑนะครับนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ ส้นก็เป็นพญาครุฑนะครับนะ เป็นทองเหลือง เป็นชุดทองเหลืองงามเลยครับนะ ครับ อ่า ด้าม ด้ามนี่เขากวางนะครับนะ ด้าม ด้ามเขากวาง เออเขาเรียกว่าเขากวางมะละนะครับ อันนี้นะ อันนี้ด้ามเป็น อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อันนี้นะ ด้ามนี่ก็เป็น อ่า ด้ามนี่เป็นเขาควายสายฟ้านะครับ อันนี้นี่เป็นเขาควายนะครับนะ เขาควาย เขาควายสายฟ้านะครับ เป็นของทนสิทธิ์เลยนะครับนะ ของทนสิทธิ์นะครับ ในหาหากันหากันยากมากนะครับนะ ควายโดนโดนฟ้าผ่าตายเนี่ยครับ มันเขามันเนี่ย โอ้โห แย่งกันสนั่นเลยครับนะ ครับผม ก็อย่างว่านะนะครับ อันนี้ก็ ยาวเท่าไหร่อ่ะ อันนี้ยาวยาว แปดนิ้วครึ่งนะครับนะ แปดนิ้วครึ่งเกือบตีว่า แปดจุดแปดนะครับ ตีว่าตีว่าเก้านิ้วแล้วกันเนี่ยครับ ขาดไปนิดเดียวนะครับ ขาดไปนิดเดียว อันนี้สิบนิ้วนะครับนะ อันนี้สิบนิ้วนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นทรงกุลขานะครับ ทรงกุลขานะครับ ด้ามเขากวางมงกุฎนะครับนะ อันนี้มีเล่มเดียวนะครับ อันนี้นี่แปดนิ้วนะครับนะ สวยงามเลยครับ อันนี้นะ อันนี้นี่โอ้โหผมชอบมากเลยครับ เนี่ยนะ มันโซสวดทรงมันพอดีเลยครับนะ พอดีมือเลยนะครับนะ อันนี้ก็ เป็น เป็นง่ายๆครับนะ ทรงมันนะครับ อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับนะ เป็นกาดทองเหลืองนะครับนะ อันนี้เป็นเขากวางแท้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเขากวาง อ่า เขากวางเทียมนะครับ อันนี้เป็นเขามงกุฎนะครับ อันนี้ อันนี้เขาเขาหลุดเองนะครับนะ เขาไม่ไม่ใช่ว่า มันไปฆ่าไปแกงไปยิงมันมาไม่ใช่นะครับ อันนี้มันหลุดเองนะครับนะ ก็เป็นเขากวางจากธรรมชาตินะครับนะ ก็ <clears throat> ฝักก็ติดติด อ่าติด อ่าพญาครุฑนะครับนะ ฝักนี่ก็เป็นไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองทั้งหมดเนี่ยครับ ไม้สักทองอายุร่วมร้อยปีนะครับ อันนี้นะเป็นเป็นไม้เรือนเก่าของของทางทางบ้านผมนะครับนะ นะแล้วก็เอามาทำเป็นฝักมีดนะครับ มันเบาดีครับ เบาแล้วก็ทำได้ง่ายนะครับ เบาดี ถักเชือกเนี่ยครับ ถักเชือกชุบเทียนชัยนะครับนะ ก็ ดูให้เลยครับเนี่ยเรื่องราคานี่ก็ ถ้าอยากได้จริงๆนะครับนะก็ ถามไถ่มาได้นะครับมีอยู่แค่สามเล่มแค่นั้นนะครับผมผมไม่มีอีกแล้วนะช่วงนี้นะครับนะ ถ้าถ้าว่าถ้าเขามี feedback อะไรมาก็จะจะทำมาอีกก็คงจะได้อยู่นะครับแต่แต่ว่าช่วงนี้นะอันนี้มันของที่ ของสะสมของช่างแกะเลยครับนะก็ อย่างว่านะครับปีใหม่นะครับปีใหม่เพิ่ง เพิ่งเพิ่งผ่านไปนะครับนะใครมีเงินมีทองเหลือใช้เหลือจ่ายนะครับนะยังเหลืออยู่ก็เอาไปได้นะครับราคาก็ พอจับต้องกันได้นะครับไม่ถูกไม่แพงนะครับนะราคาสมน้ำสมเนื้อนะครับของพวกนี้มันเป็นของหายากนะครับนะเขากวางเนี่ยนะครับนะแล้วก็เป็นชุด fitting ทองเหลืองเนี่ยครับ ควักออกมาเนี่ยครับนะ ก็ รับรองว่าไม่อายใครก็แล้วกันนะครับอันนี้นะควักออกมาแล้วรับรองว่าเหนือเหนือชั้นนะครับอันนี้นะระดับพรีเมียมนะครับนะระดับ อ่านักเลงมีดตัวจริงแล้วครับนะนะของแบบนี้มันไม่มีทั่วไปนะครับนะ ก็ก็หนึ่งใน หนึ่งมีอยู่คล้ายๆว่า เล่มเดียวนะครับนะไม่มีซ้ำนะครับนะพวกนี้นะจะเป็นหนึ่งเดียวในปัตตภีเลยว่างั้นนะครับนะใครทำเลียนแบบก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไงอ่ะเพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติใช่ไหมครับนะเขากวางนี่มัน มันมันเขากวางเหมือนกัน ก็ก็จริงอยู่แต่ว่าไม่เหมือนกันนะ <laughs> คล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันออกมาเป็นธรรมชาติเหมือนกับลายนิ้วมือเราเนี่ยครับนะ ไม่ไม่เคยซ้ำใครนะครับนะก็อันนี้ก็เป็น ความภาคภูมิใจของผู้ที่ครอบครองนะเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวแท้ๆนะครับอันนี้นะ ก็สามารถที่ว่า เนี่ยครับเป็น หนา หนาก็ประมาณหกมิลนะครับนะ ก็ใช้เดินป่านะครับไปแคมปิ้งอะไรได้ว่าติดรถติดลาไปนะครับเอาไปอวดเพื่อนอวดฝูงก็ไม่อายใครนะครับนะ อันนี้ก็ เป็นมีดระดับ ระดับพรีเมียมในตำนานช่างแกะเลยนะครับนะก็ มีอยู่แค่สามเล่มนะครับนะก็เห็นแล้วก็รีบๆเอาแล้วกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็มีเอาของมาอวดแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีดเขากวางเนี่ยเขากวางเล็กผมก็มีนะครับนะประมาณห้าหกนิ้วเนี่ยครับสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วอะไรพวกนี้นะของแปลกๆนี่ก็โอเคนะครับมีมีอยู่เดี๋ยวจะเอามาอวดนะครับกำลังทำอยู่นะครับ อ่าช่วงนี้ก็ อ่ มีดนะครับมีดมีดทันโตะ เหล็กตะไบนะครับก็ยังมีอยู่นะครับนะสั่งมาได้ผมกำลังทำทำอีกทำเพิ่มมาอีกสิบเล่มนะครับนะอีกสิบเล่มก็มีคนจองไว้มีคนจองไว้แล้ว ก็ก็หลายเล่มอยู่ครับก็น่าจะเหลือประมาณสัก สักสามเล่มเนี่ยนะครับนะ จากสิบเล่มนะครับ ก็รีบรีบจองมาแล้วกันนะถ้าอยากได้ผมจะสั่งให้ช่าง เอ่อสั่งให้ทีมงานตีขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกครับเพราะขายดีนะครับไอ้มีดทันโตะ อ่าสิบสิบสองนิ้วนะครับนะ ออกมาเท่าไหร่ก็หมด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 นะครับวันนี้ช่างแกะอำลาก่อนนะครับนะ อ่าก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนึงนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ อ่าศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์เบอร์ไลน์นะครับนะแล้วก็เบอร์โทรช่างแกะก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับ วันนี้ขอสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ